สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ วันนี้มาติดตามในส่วนของสถานการณ์ฝนในช่วงรอบค่ำวันนี้ ล่าสุดนะครับเช็คข้อมูลในส่วนของเรดาร์ฝนสดพบว่า มีกลุ่มฝนฟ้าคะนองถล่มหนักบริเวณพื้นที่ต่อไปนี้นะครับ โดยเฉพาะบริเวณโซนอีสานตอนบนฝั่งนี้เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูล มีบางจุดมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับอำเภอบ้านม่วงสกลนคร แล้วก็โพนพิสัยหนองคายอำเภอโซ่พิสัยบึงกาฬนะครับ อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครคำตะกร้าอำเภอวานรนิวาส เจริญศิลป์นะครับมีกลุ่มฝน บริเวณโซนทางด้านอีสานตอนบน อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย อำเภอท่าบ่อนะครับอำเภอสะไคหนองคาย แล้วก็อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี อำเภอเมืองอุดรธานีบางส่วนนะครับ มีกลุ่มฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงรอบ หัวค่ำวันนี้ ฝนเคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันออก มาขึ้นไปขออภัยนะเคลื่อนตัวจากทางด้าน ใต้ขึ้นไปด้านเหนือนะครับแล้วก็ลักษณะก็คือเป็นกลุ่มฝนที่ค่อนข้างจะสีเข้มนะครับ มีทิศทางไม่แน่นอน โซนทางด้านฝั่งตะวันออกของจังหวัดอุดรธานีนะครับอำเภอเพนอำเภอสร้างคอม แล้วก็ต่อเนื่องมาบ้านดุงแล้วก็ต่อเนื่องมาโพนพิสัยหนองคายอำเภอเมืองหนองคาย อำเภอโซ่พิสัยบึงกาฬอำเภอบ้านม่วงสกลนครนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งจะอยู่ที่อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะครับ อำเภอน้ำโสมอุดรธานีแล้วก็แถว อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับมีกลุ่มฝน อำเภอเมืองจังหวัดเลยบางส่วน ในขณะที่โซนทางด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด้าน อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นด่านซ้ายจังหวัดเลยแล้วก็ทางด้าน แถวอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับเนินมะปรางพิษณุโลก อุทยานแห่งชาติเขาค้อนะครับวังโป่ง แล้วก็จะเป็นอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวังโป่งอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็ที่มาตามนัดตรงนี้อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซับสมอทอดวิเชียรบุรีพุเตย มีกลุ่มฝนฟ้าคะนองในช่วงรอบค่ำนะครับ อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอวังโป่ง นี่นะครับรอยต่อระหว่างอีสานกับทางด้านภาคเหนือขึ้นมาด้านบนฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด้าน อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับอำเภอวังทองอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง อำเภอหล่มสักนะครับแถวสากเหล็กพิจิตรอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านอำเภอวังเจ้าจังหวัด ตากนะครับ อำเภอวังเจ้า แล้วก็เชื่อมมาอำเภอพบพระจังหวัดตากมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับ นี่คือในช่วงรอบหัวค่ำ แล้วก็อำเภอลี้ลำพูนมีกลุ่มฝนประปรายบางจุดนะครับ ส่วนบริเวณโซนทางด้านภาคกลางนะครับก็มีกลุ่มฝนชุดใหญ่เช่นเดียวกันตรงจุดนี้ ตรงนี้จะเป็นบางปะอินพระนครศรีอยุธยาลังสิตปทุมธานี ธัญบุรีนะครับองครักษ์ แล้วก็อำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาอำเภอวิหารแดงสระบุรีนะครับหนองแค อำเภอบ้านนาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกมีกลุ่มฝนนะครับอำเภอทับกวางอำเภอแก่งคอย กลางดงนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นปักธงชัยโคราช อำเภอปักธงชัยอำเภอโชคชัยนะครับ ชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีเทพสถิต อำเภอวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์บำเหน็จนรงค์จตุรัสนะครับมีกลุ่ม ฝนที่กำลังตกอยู่ในช่วงรอบหัวค่ำนี้นะครับ แล้วก็บริเวณโซนทางด้าน ภาคใต้นะครับมีกลุ่มฝน ตรงนี้จะเป็นทางด้านอำเภอหลังสวนนะครับอำเภอพะโต๊ะชุมพรหลังสวน อำเภอท่าชนะ อุทยานแห่งชาติแก่งกรุงนะครับหลังสวนอำเภอทุ่งตะโก อำเภอสวีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดระนองปากน้ำชุมพรอำเภอประทิวนะครับ มีกลุ่มฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ด้านนี้ก็จะเป็นอำเภอท่าศาลานะครับ ท่าศาลาพรหมคีรีแล้วก็อำเภอสิชน ปลายพญากระบี่นะครับอ่าวลึก แหลมสักเขาพนม อำเภอทับปุดอำเภอพระแสง ตะกัวป่านะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นอำเภอพนม ตะกัวป่าพนมบ้านตาขุนคีรีรัตน์นิคม มีกลุ่มฝนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดระนองอำเภอสวีเมืองชุมพร แล้วก็กลุ่มฝนน่าจะเข้ามาเติมเรื่อยๆในช่วงรอบค่ำในขณะที่โซนทางด้านภาคใต้ด้านล่างนะครับ อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ นายง อำเภอย่านตาขาว อำเภอตะโหมด บางแก้ว เขาชัยสนนะครับ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ทุ่งลุง บ้านพรุ คลองแงะ อำเภอปลิกนะครับ ประดังเบซา สะเดา อำเภอนาทวีนะครับ ประดังเบซา นาทวี ชนะ หาดใหญ่ คลองแห อำเภอปลิก อำเภอสะเดา อำเภอสะบ้าย้อยนะครับ โคกโพปัตตานี นาประดู่ ลำใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดยะลา อำเภอยะหา บันนังสตา อำเภอลือเสาะนะครับ บันนังสตา ลือเสาะ โกตาบารู ศรีนคร สุขิรินนะครับ อำเภอแว้ง สุขิริน สุไหงโกลก สุไหงปาดี อำเภอแว้ง นี่คือกลุ่มฝนนะครับ แถวอุทยานแห่งชาติบางลาง แล้วก็อำเภอเบตง ตรงจุดนี้อำเภอเบตงนะครับ เบตงคอกช้าง ก็จะเป็นกลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคใต้ด้านล่างนี้นะครับ ลงมาด้านล่างนี้ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีกลุ่มฝนกระจายตัวเป็นจำนวนมากในช่วง รอบหัวค่ำนะครับ ถ้าดูจากภาพรวมโมเดลตรงนี้แล้วก็ ภาคเหนือกับภาคกลางอีสานบางส่วนนะครับ โดยเฉพาะอีสานตอนบน บางพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงรอบหัวค่ำแล้วก็ถ้ามาดูในช่วงประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นาฬิกานะครับ สิบเจ็ด สิบแปด นาฬิกา ช่วง สิบแปด นาฬิกาโซนอีสานตอนบน มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับ ช่วงหัวค่ำตรงนี้ก็จะเป็นทางด้าน อำเภอศรีสงครามจังหวัดสกลนคร ขออภัยนะครับ นครพนม อำเภอท่าอุเทน กุสุมาน เมืองสกลนครนะครับ พรรณานิคม กุดบาก วาริชภูมิ อำเภอพังโคน อำเภอสว่างแดนดิน ส่องดาว เจริญศิลป์ วานรนิวาส อากาศอำนวย อำเภอเซกานะพรเจริญ เซกา เจริญศิลป์ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ อำเภอศรีวิไล อำเภอเมืองบึงกาฬ ปากคาด พรเจริญ อำเภอบ้านม่วงสกลนครนะครับบ้านม่วงคำตะกร้าวานอนนิวาสอากาศอำนวย เจริญศิลป์สว่างแดนดินส่องดาววาริชภูมิกุดบาก จังหวัดอุดรธานีศรีธาตุวังสามหมอกู่แก้วพิบูลรักษ์ประจักษ์ศิลปาคมอำเภอเพนอำเภอสร้างคอม หนองวัวซอนะครับอุดร กุมภวาปี แล้วก็จังหวัดหนองบัวลำพูนาวังนากลางเมืองหนองบัวลำพู อุดรขึ้นไปด้านบนน้ำโสมนายูงกุดจับบ้านผือหนองแสง อำเภอท่าลี่นะครับจังหวัดเลยภูเรือ วังสะพุงผาขาวเอราวัณ อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยอำเภอภูเรือ ลงมาฝั่งนี้ชัยภูมิอำเภอคอนสารนะครับชุมแพขอนแก่นบ้านเป้าอำเภอภูเขียว หนองแกอำเภอภูเวียง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นบ้านไผ่แวงใหญ่โกสุมพิสัยกุดรัง อำเภอซำสูง อำเภอกระนวนเขาสวนกวางโนนสะอาดอุบลรัตน์โนนสัง กันทรวิชัยยางตลาดเมืองกาฬสินธุ์ สหัสขันธ์บางสามหมออุดรนะครับแวงใหญ่แวงน้อยขอนแก่น อำเภอบ้านไผ่ โซนอีสานตอนบนนะครับในขณะที่ภาคเหนือก็จะเป็น อำเภอเมืองเพชรบูรณ์หล่มเก่านะครับอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเมืองสุโขทัยคีรีมาศ บ้านด่านลานหอยทุ่งเสลี่ยมพิชัยอุตรดิตถ์อำเภอเมืองอุตรดิตถ์อำเภอตรอน พิชัยพิชัยท่าปลาน้ำปราด ฟากท่าอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ร้องกวางเมืองลำปาง อำเภอเมืองจังหวัดตากอำเภอวังเจ้า อำเภอเมืองจังหวัดตากวังเจ้านะครับอำเภอบรรพตพิสัยนครสวรรค์ก้าวเลี้ยว เมืองนครสวรรค์ท่าเสาชุมแสง โพทะเลตะพานหินหัวดงเมืองพิจิตร อำเภอพบพระคีรีราชนะครับ อำเภอแม่สอดอำเภอสามเงา หนองฉางเมืองอุทัยธานีนะครับอำเภอวัดสิงห์เมืองชัยนาท สัพพยาหนองปรือ อำเภอบ้านหมี่โคกสำโรงตาคลีตากฟ้า บางปะหันอรัญญิกท่าหลวงนะครับหนองโดน อำเภอสีคิ้วสูงเนินโนนไทยโนนสูง มาภาคกลางนะครับเมืองพระนครศรีอยุธยา อำเภอเมืองนครปฐมดอนยายหอมโพหักหนองโพเมืองราชบุรีจอมบึง อำเภอสวนผึ้ง สวนผึ้งศาลายาเมืองนนทบุรีกรุงเทพนะครับ ส่วนภาคใต้ก็จะมี อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีชัยยาท่าชนะคีรีรัตน์นิคม อำเภอสิชลท่าศาลาพรหมคีรีลานสการ่อนพิบูล เมืองนครศรีธรรมราชบางจาก อำเภอเมืองจังหวัดยะลายะหาบันนังสตาศรีสาคร อำเภอยี่งอเมืองนราธิวาสสุขีรินอำเภอแว้งสุไหงโกลกสุไหงปาดี อำเภอตากใบสะบ้าย้อย ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงรอบค่ำนะครับ แล้วก็บางพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนอง อำเภอกู่แก้วอุดรธานีศรีธาตุวังสามหมอกุมภาวาปีชัยวาน หนองหานอำเภอส่องดาวสว่างแดนดินเจริญศิลป์ อำเภอเพนสร้างคอม อำเภอโซ่พิสัยพรเจริญศรีวิไลเมืองบึงกาฬ อำเภอปากคาดอำเภอเซกา เมืองกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรวังเจ้าพรานกระต่าย อำเภอเมืองจังหวัดตากสามเงา สรกบาท วังโพเมืองกาญจนบุรี แต่ก็พอช่วงดึกๆนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็ยังคงเป็นโซนอีสานตอนบนวันนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ อำเภอน้ำโสมนายูงกุดจับบ้านผืออุดรนะครับหนองวัวซอ เมืองหนองบัวลำพูโนนสังศรีบุญเรืองสุวรรณคูหานาวังนากลาง อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี หนองวัวซอหนองแสง ศรีธาตุวังสามหมอกู่แก้วพิบูลรักษ์ประจักษ์ศิลปาคม อำเภอเพนอำเภอสร้างคอม อำเภอสังคมศรีเชียงใหม่โพตากท่าบ่อสะไครเมืองหนองคาย โพนพิสัยเฝ้าไร่รัตนวาปี จังหวัดสกลนครอำเภอบ้านม่วงนะครับคำตะกร้าวานอนนิวาสอากาศอำนวย ศรีสงครามเจริญศิลป์สว่างแดนดินวาริชภูมิ ส่องดาวนิคมน้ำอูนกุดบาก จังหวัดบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬปากคาดโซ่พิสัยพรเจริญศรีวิไล บึงโขงหลงอำเภอเซกา ในขณะที่จังหวัดนครพนมก็จะเป็นอำเภอศรีสงครามนาว่า ท่าอุเทนอำเภอบ้านแพงเมืองนครพนม สว่างแดนดินสกลนครบ้านม่วงคำตะกร้าเจริญศิลป์วานอนนิวาสพันนานิคมวาริชภูมิ อีสานตอนบนมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับแล้วก็จังหวัด ภาคเหนือนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก คลองลาน อำเภอลานกระบือทุ่งหลวงเมืองเก่าสุโขทัยบ้านด่านลานหอย อำเภอเมืองจังหวัดตากอำเภอสามเงา แล้วก็คลองพิไกรนะครับเมืองกำแพงเพชรลานกระบือ อำเภอไทรงามนะครับอำเภอ ท่าเสาโพทะเลบางมูลนาคตะพานหินบางไผ่หัวดง อำเภอสากเหล็กทับคล้อ อำเภอลานสักบ้านไร่นะครับทองผาภูมิด่านช้างดอนเจดี เมืองฉะเชิงเทราปราจีนบุรี ฝั่งนี้จะเป็นเมืองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช แล้วก็ ถ้าดูในส่วนของแนวโน้มฝนฟ้าคะนองก็จะเป็นบริเวณโซนอีสานครับ อำเภอศรีบุญเรืองโนนสังเมืองหนองบัวลำพู โนนสะอาดกุมภาวาปีศรีธาตุวังสามหมอ กู่แก้วพิบูลรักษ์ประจักษ์ศิลปาคม อำเภอเพนอำเภอสร้างคอม อำเภอหนองหานชัยวานนะครับ กุมภาวาปี อำเภอพังโคนเจริญศิลป์โพนพิสัย อำเภอสามเงาอำเภอเถินนะครับ นี่คือช่วงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา แล้วก็พอช่วงดึกๆนะครับโซนอีสานตอนบนก็ยังคงมีโอกาสที่จะมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่อง อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเมืองเลยนับหนองหิน อำเภอนาด้วงนาวัง น้ำโสมนายูงกุดจับบ้านผือ อำเภอเมืองหนองบัวลำพูโนนสะอาดสีชมพู อำเภอโนนสังเมืองอุดรธานีอำเภอเพนอำเภอสร้างคอม กู่แก้วพิบูลรักษ์ประจักษ์ศิลปาคม สังคมศรีเชียงใหม่โพตากท่าบ่อสะไครเมืองหนองคาย โพนพิสัยเฝ้าไร่รัตนวาปี อำเภอบ้านดุงเจริญศิลป์พังโคนวาริชภูมิ คำตะกร้าวานอนนิวาสอากาศอำนวยอำเภอเซกา พังโคนส่องดาวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยเมืองพิษณุโลกพิจิตร ขานุวรลักษบุรีลานสักเมืองอุทัยธานีอำเภอ เถิน ด้านนี้จะเป็นเมืองนครศรีธรรมราชสิชนท่าศาลาเชียนใหญ่ชะอวดพัทลุง ระโนดเขาชัยสนสทิงพระ หลังจากนั้นก็ไปดูในช่วงประมาณดึกๆนะครับก็จะมีฝนบางจุด อำเภอเมืองจังหวัดเลยหนองหินนาวังนาด้วงอำเภอภูเรือหล่มเก่า พรานกระต่ายวังเจ้าเมืองกำแพงเพชรนะครับ สวนผึ้งเมืองราชบุรี แล้วก็อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีดอนสักสิชนท่าศาลา เมืองนครศรีธรรมราชลานสการ่อนพิบูลชะอวด ควนขนุนหัวไทรอำเภอระโนด เมืองพัทลุงเขาชัยสนสทิงพระเมืองสงขลา จนกระทั่งถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับก็จะมี โอกาสที่จะมีฝนอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากเมืองตากบ้านด่านลานหอย ศรีสำโรงเมืองสุโขทัยคีรีมาศเมืองกำแพงเพชร สลกบาทลานสักสว่างอารมณ์เมืองนครสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรสามงาม เมืองพิษณุโลกนะครับวัดโบสถ์ เนินมะปรางตะพานหินสว่างอารมณ์เมืองอุทัยธานีชัยนาทหันคา สวนผึ้งเมืองราชบุรี เมืองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา ปัตตานียะลานราธิวาส ก็จะเป็นในส่วนของภาพรวมฝนในช่วงรอบค่ำวันนี้จนกระทั่งถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ